ป้า
จ้า
ก่อนทองไขสิตาย ทองไขบอกว่าหาแนวมาการมาหมายทองไขไว้ ป้ามีปูนแดงบ่ครับ
บ่มีแล้วล่ะ ข้อยบ่เคี้ยวหมาก
ปู่ก็บ่กินหมากหรอกล่ะ
สิเอาหยังสนะป้า
เอาขี้หม้อ
โอ้ย อย่าเว้าหยาบในวัด ยังว่าขี้เหม็นหม้อ
ขี้หีหม้อ
เนี่ย
หม้อ หม้อไม้เอกหม้อ
ไม้โทหม้อ ตัตวาหม้อ
เอาล่ะ
มันเป็นหยังว่านั่งใกล้กันเถอะบุ โอ้ยไป
เอาแป้งหอดบ่นั่งบาดนี่
นี่
กูสิซื้อให้หาบขายดอก
ป้า
ฮะ
ผมสิเอาการเอาหมายไว้หน้าผากทองไขนี่เนาะป้าเนาะ
เอาคือบ่จับถูโลด
เอ้า จับถูเกิดมาสนาทองไขกะหน้าดำสะตบป้า
นั่นตัวมันสิแล้วเห็นไก่เพ้อเวอเพ้อเวอโลด
ก็ท่านก็เอาศพนี่จุ่มลงหม้อน้ำย้อมโลดท่าน
อ่ะ
สาธุเด้อ หากชาติหน้ามีจริง ขอทองไขคืนมาหาพี่เณรอีกเด้อล่ะเด้อ พี่เณรสิคองสิถ่าอยู่วัด
เออ ให้สมคำอธิษฐานเด้อล่ะเด้อ ให้สมมุ่งมาดปรารถนา
เออ
ไปละแม่ โอ้ บ่
ไปฮักอกฮักจิตฮักใจซะ แล้วก็แม่ป้าสิจัดการดอก สิขึ้นหอกระจายข่าวเอิ้นญาติเอิ้นโยมก่อน
เอาเอิ้นหยังยากพุ้นน่ะ ให้ฝากความไปนำเพิ่นพุ้นก็ได้ตั๊วพุ้น
บ่ถนัดขึ้นหอกระจายข่าวนี่ละ
เอาเว้าอยู่ล่างมันก็ดังถึงอันลำโพงพุ้นตั๊วเดี๋ยวนี้
ห้อยนั่งอยู่หั่นเปียงเย็นนี่สิตายบ่
เนี่ย
เกาเหลา ห้อย
เนี่ย จังซั่นแล้ว เอิ้นหาแต่แนวสิแตกหั่นแล้ว จับไมค์ขึ้นเพิ่นก็ว่า อะโหล อะโหล จั่นตั๊ว
ว่าสิว่าซั่นล่ะ มันคือพ่อแต่เกาเหลา อะโหล ขณะนี้ทางในบ้านมีคนอยู่ไหม ถ้ามีขอให้รีบมาทางวัดด้วย ห่วย
ด้วยจังไหน ด่วนซั่นตั๊ว
ลืมใส่ตัวเนาะ ขอให้รีบมาทางวัดด่วน เพราะเดี๋ยวนี้มีคนมาตายอยู่ที่วัด ทราบและเปลี่ยน อีแหลมทองเป็นผู้ประกาศ โอ้ มาแล้วเว้ย
ผู้ใดเป็นหยัง หลวงปู่ตกกุฏิตายติ
นั่น หลวงปู่ตกกุฏิตายจังไหน ข่อยนั่งโคโมอยู่ตาบ่มืนติ เอ๊ะ
เอิ้นมาหยังคือส่งเฝ้าส่งปังใส่ขันแม่ชี
อ้าว ทองไขมาตายอยู่วัด มาแม่นมัดอาทีซอยกันสะดอกโยม
แม่ใหญ่ทองไขตาย
แม่นแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เป็นผู้หญิงผู้หญาจังได๋มาหาตายเสวัดเสวานี่นี่
เอามาเรียกบ่ได้ บ่เกิดบ่ตายธรรมดาดอกโยม
อุ้ย แล้วบ่ย่านสิกากินวะนี่
นั่น นั่น มั่งหันกะห้ามแม่ชี บัดนี้สิแม่นเจ้าซั่นติฮะ ข่อยห้ามอย่าเว้าเรื่องนี้ในวัด จำไว้ เอ๊ะ
เอา แม่ชี ฮะ คันว่าเรื่องในวัดมันเป็นหยัง
หลวงปู่สิแขน
นั่น
แฮงเว้าแฮงล่าม
อันสอรอฮู้จักแท้แล้ว มา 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 มาเมียน
โอ้ย มาแต่ไสก่อนนี่ มาแต่เล่นไฮโล
เล่นไฮโล
โอ้ย เป็น อบต. อย่างดี
เป็น อบต.
หาเล่นไฮโล
หาเล่นไฮโล แต่ว่า อบต. นี่แปลว่าหยังวะ
เจ้าของผู้เป็นก็แปลบ่เป็น สิให้แปลท่านบอก
ให้แปล
อบต.
นั่นแล้ว
อมบักแตง
อุ้ย
มันบ่แม่น
แม่ง
อบต. เอาใบตาย
เอาใบตายปู แม่นละ
ได้เกิบ ได้เกิบ
แน่ แน่ อันนั้นเกิบผู้ตาย อย่าไปบาย มันเป็นของพระ ข่อยจองแล้วดีตัว ข่อยบ่ถอดเอาแต่แล้วย่างเข้าวัดมาพุ่น
อันไหนก็สิเอาเบิด
เอาอยู่ในเขตวัดเนาะ เอากอดคอคนด้วยผีขันย่านตก เนี่ย โอ้ย อันโจมผีไปยังมาคิกมาฮอนดอกกระดอกกระเดียดแท้ฮะเนี่ย ตีนถิ่นทั้งใต้แล้วว่าเอา <laughs> เลี้ยวเข้าไปเหลี่ยมมากเลย
นั่น
โอ้ ภาพอย่างนี้ต้องขยาย
เออ ผู้ตายก็ตายสิมาขยายอยู่หันแล้ว
ไปไปไปถือ เก็บข้าวเก็บของ
มาบาดนี้เมี้ยนของซอยกัน
ไป อ๋อ
บ่กินหรอก แพงหลาย หรือกินก็ได้เด้ สั่ง โคตรโป้เว้ย มายากแต่นอกหมวกรับของฝากคนนี่ หากินซีนเลย เอ้า ให้เราเด้อ
ไปไป เห็นไหม
บ่กินจะทำ เอ้า อย่าพาไป มาเอาซอยแน่หมอแม่หมู่เนี่ย
เอาซอยจังไหน ข่อยก็เหมิดมือแล้วนี่ ข่อยมีสองมือเนี่ย
เอาปากกันได้ว่างๆอยู่
เอาปากจังไหน เจ้าจะให้ข่อยคาบฉันบ่
ก็แล้วแต่แหละว่างหัน เอาลองเบิ่ง เอาละเด้อ ลัดเอาหมอเด้อ ขวมทงไปแล้ว แล้วมาหยังนี่ก็ได้ ประกาศ คนชื่อเบ้า เหรอ เอาเงียบ ไปบ้านนี่